สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกคนเนาะจ้ะ มื้อนี้มาพ้อกับช่องจอย ประนิตรา ชาแนล คือเก่านะคะ เป็นจั่งใดน้อค่ะ สำบายดีบ่ ฝนตกฝนลงบ่คะทางบ้าน มื้อนี้เนาะค่ะมาเว้าเรื่อง อั่น ที่ว่ารัฐบาลเพิ่นก็ปันสุขเยียวยาเรามาเรื่อยเรื่อยเนาะ ล่าสุดนี้ อั่น ได้ยินข่าวว่า ทอทอทอเคลียร์ชัด ลงทะเบียนเที่ยวปันสุข ให้ e-wallet ผ่านแอปเป๋าตัง หกร้อยบาทต่อคืน สูงสุด สามพัน บาทต่อแพ็กเกจเนาะค่ะ เราไปเที่ยวกัน เป็นค่าอาหารค่าใช้จ่ายในการท่องเที่ยว อ่า ก็แน่ชัดแล้วเนาะค่ะ อั่น หว่างวันที่สิบหกมิถุนายนนะคะ เพิ่นจะให้ลงทะเบียน e-voucher รับสิทธิ์แพ็กเกจเราไปเที่ยวกัน เป๋าตังของธนาคารกรุงไทยนะคะ อายุยี่สิบปีเป็นต้นไปนะคะ อั่น ลงรับทะเบียนผ่านแอปแพลตฟอร์มธนาคารกรุงไทย จองห้องพักออนไลน์ ผ่านเว็บไซต์ อ่า ชื่อเว็บไซต์ก็จะเปิดให้จองอยู่ระหว่างตกลงกับธนาคารกรุงไทยเนาะค่ะ นักท่องเที่ยวจ่ายที่พักหกสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนรัฐบาลสนับสนุนจ่ายค่าห้องพักให้สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่บ่เกินสามพันบาทต่อห้องต่อคืน จ่ายให้โรงแรมนักท่องเที่ยวเช็กเอาต์ นักท่องเที่ยวรับสิทธิ์หนึ่งคน หนึ่งสิทธิ์สูงสุดบ่เกินห้าคืน ชำระด้วยเงินบัตรเครดิต คิว อาร์ Code พร้อมมื้อ มื้อจองนะคะ เราก็รอต่อไปเนาะค่ะ อั่น เที่ยวปันสุขนี่ก็เพิ่นบ่ทันได้เปิดให้เรา อั่น เพิ่นก็บ่ทันได้เปิดให้เราจองหรือแอปหยังบ่ทันได้เฮ็ดอยู่เนาะค่ะ แต่เราก็เห็นเพิ่นออกข่าว เราก็เตรียมคิดไว้คร่าวคร่าววางแผนหยังไว้เนาะ อ่า ว่าอยากไปเที่ยวไส จังหวัดใด เพราะว่าถ้าฮอดมื้อนั้น พอเรา อั่น สิไปเราจั่งลงถูก แล้วก็จั่งสิได้ใช้สิทธิ์ในเวลาที่เพิ่นกำหนดนะคะ เพราะว่าเพิ่นบอกว่าจะมี อั่น เวลา อั่น กำหนดในการใช้จ่ายอยู่ เอ้ย ในการใช้สิทธิ์ อั่น เที่ยวปันสุข ทีนี้ อั่น เราก็ อั่น ให้ทุกคนอ่านข่าวติดตามข่าวดีดีว่าเพิ่นจะเปิดให้จองผ่านแอปผ่านเป๋าตุง อั่น เป๋าตังของ อั่น ธนาคารกรุงไทยตอนใด โรงแรมหรือสถานที่ท่องเที่ยวก็สิอยู่ในช่วง มันจะเป็นของเพิ่นเอง เรา เราต้องไปหม้องที่มันเพิ่นร่วมโครงการนะคะ อั่น รัฐบาลเพิ่นก็มีเงินเยียวยามาให้ เงินเที่ยวปันสุขหยัง มันโควิดก็ซาแหน่เนาะ เพิ่นก็อยากกระตุ้นการท่องเที่ยวแหน่ แต่ว่าก็อยากให้เที่ยวภายในประเทศ หากินภายในประเทศเนาะ แต่ว่าบ่ทันอยากให้ อ่า ต่างชาติหรือข้างนอกบินเข้ามาเนาะค่ะ บ่ว่าจะคนไทยที่อยากบินกลับเข้ามา เพราะว่ามันก็ยังเสี่ยงโควิดมันก็ยัง ยังบ่ทันเซาไปจากเรานะคะ แต่จั่งใดก็ ทำงาน ไปเรียน ทำมาหากินหรือไปเที่ยวก็อย่าลืม อ่า social distancing คืออยู่ห่างเว้นระยะกันแหน่ อย่าไปใกล้กันแรงหลาย ใส่หน้ากาก พกหน้ากากอนามัย แต่ละหม้องเพิ่นก็ แต่ละห้างแต่ละหยังเพิ่นก็มีจุดคัดกรองเนาะค่ะ อ่า มันบ่ไปจากเราแต่เราก็ ต้องอยู่นำมันให้เป็นเนาะค่ะ คิดซะว่า ป้องกันให้ดีที่สุด บ่ถึงคราวเป็นมันก็บ่เป็นเนาะจ้ะ จั่งใดก็ติดตามเด้อค่ะ อั่น เที่ยวปันสุขของรัฐบาล อ่า คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะคะ ก็มาเว้าสู่กันฟังคร่าวๆ เดี๋ยวมื้อลงทะเบียนหยังจะ ก็จะลองลงเบิ่งคือกันนะคะ จั่งใดก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามช่องจอย ประนิตรา ชาแนล แหน่เด้อจ้า อั่น เป็นช่อง ใหม่ ก็บ่ใหม่ดอกแต่ว่าก็บ่ทัน มีผู้ติดตามหลายเนาะค่ะ เป็นกำลังใจกดติดตามแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ